สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวโศภณิศณ์หอมชัยแก้ว รหัสนักศึกษา 654305138 ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาสัมภาษณ์คณะกรรมการมัสยิดบ้านบนค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอความรบกวนท่านช่วยแนะนำชื่อของท่านหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ ป้าชื่อนางสาวสุรัตน์มิ่งสุขนะคะ อายุ59 ปี ตอนนั้นตอนแรกๆป้าก็ว่างงานอยู่ไม่มีงานทำมาเลี้ยงแม่ ทีนี้ก็ทางนู้นเขาสมัครอสมก็เข้าไปเป็นสมัครอสม ทำงานมาประมาณ 5-6 ปี ถึงก็มีเขาตั้งคณะกรรมการชุมชนก็เลยเข้าไปเป็นคณะกรรมการชุมชนของมัสยิดบ้านบน
แรงบันดาลใจที่ท่านในการทำงานของท่าน
อ๋อแรงบันดาลใจอ่ะคือต้องการไปช่วยคนในชุมชนมัสยิดบ้านบนให้มีคุณภาพชีวิต ที่ดีหรือช่วยให้เขารู้จัก ว่าชุมชนนี้ยังมีที่จะช่วยเหลือเขาให้คนในชุมชนนี้ใช้ดำรงชีวิตดีขึ้น
ท่านมีวิธีการทำงานอย่างไรให้คนรักคะ
อ๋อ เราต้องเข้ามาร่วมมือในชุมชนว่าคือต้องมาถามว่าชุมชนต้องการอะไรที่ว่ามีปัญหาอะไรที่จะให้เราช่วยต้องมาปรึกษาหารือกันถ้าเขาว่าขาดแคลนอะไรช่วยเหลืออะไรก็จะไปแจ้งประธานชุมชนให้รับรู้
ท่านอยากเห็นคนในชุมชนมีการเติบโตอย่างไรบ้างคะ
คือให้คนในซอยนี้เขามีความรู้สึกว่าเขามีส่วนร่วมในชุมชนที่ว่ามีโครงการอะไรต่างๆหรือกิจกรรมอะไรต่างๆให้ชุมชนคนในประชาชนชนนี้เข้าไปร่วมมือให้ความรู้สึกว่าชุมชนนี้เป็นชุมชนที่ว่าเราพอพึ่งพาอาศัยได้ที่จะช่วยเขาให้ชีวิตเขาดีขึ้นกว่านี้
ท่านอยากฝากอะไรบ้างให้กับเยาวชนรุ่นหลังคะ
อ๋อ เขาจะเรื่องหลังนี้คือปกติก็ในซอยนี้ก็มีปัญหาพวกวัยรุ่นเยอะที่ว่าเขาต้องการ ที่เขาต้องขาดความดูแลหรือขาดคนเอาใจใส่หรือว่าขาดอะไรที่เขาต้องการที่เขาไม่ได้รับ คือเราก็ต้องช่วยเขาอะนะว่าต้องการอะไรที่ให้ทางเราช่วยให้คุณภาพของวัยรุ่นในวันซอยนี้ให้รู้สึกว่า ดีและ มีอะไรที่ว่าดีให้เขามีกิจกรรมเล่นหรือว่าเล่นบอลหรือว่ามีกิจกรรมจัดเล่นดนตรีส่วนต่างๆที่เขาต้องการดีกว่าเขาไปมุ่งกับเรื่องสิ่งไม่ดีที่เขา ต้องที่เขาเป็นอยู่ ให้เขาบรรเทาความรู้สึกว่าเขายังมีคนช่วยเหลือเขา
คติพจน์ในการทำงานของท่าน
คติของป้านี่นะคือคติของป้าคือหนึ่งอยากให้คนในซอยอยู่ดีกินดีมีความสุข ทางด้านร่างกายก็มีสุขภาพแข็งแรง มีหน่วยงานเกี่ยวกับ ทางวิชาชีพหรือว่าให้พยาบาลวิชาชีพเข้ามาดูแลในซอยว่า มีคนในซอยนี้มีเจ็บป่วยไข้แบบไหนเราก็เสนอไปให้ทางเขาจะมาช่วยให้คุณป้าคนในซอยนี้ ขาดที่ว่าจะต้องการอะไรที่ว่ามีคนที่ว่าติดเตียงติดบ้านอะไรแบบเนี้ยให้เข้ามาช่วยคนในซอย ต้องแจ้งทาง PCU เข้าไปให้เขารับรู้เพราะเราอยู่ PCU ใจกลางเมืองจะมีหัวหน้าอีกคนที่เขาจะรับรู้เรื่องคนในซอยต้องการอะไร
และสุดท้ายนะคะ ท่านมีการรับมืออย่างไรในการแก้ปัญหาบ้างคะ
การรับมือนี้คือเราต้องรู้ปัญหาก่อนว่าปัญหามันอะไรที่มันเกิดขึ้นถ้ารู้ปัญหาปั๊บเราก็แก้ปัญหานี้ไปให้ทางนู้นเขามาช่วยว่าเราต้องการเนี่ยนี้จะมาแก้ปัญหาได้ไหม คือเราต้องการแก้ปัญหาส่วนจิตเหมือนกับยาเสพติดปะเนี้ย เราต้องการแก้ปัญหาคุณจิตให้น้อยคือจากมากให้มันน้อยลงต้องแจ้งทางหน่วยงานเขาได้รู้ว่าเนี่ยปัญหาคือคนในซอยที่เขาต้องการจะแก้ไข
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณป้าแอดนะคะ ที่ให้สัมภาษณ์ข้อมูลในวันนี้นะคะ
จ้าจ้า
สรุปนะคะ ป้าแอดเป็นคนที่มุ่งมั่นในการทำงาน ให้ความช่วยเหลือกับผู้คนในชุมชนมัสยิดบ้านบน และป้าแอดเป็นคนที่ช่วยประสานงานต่างๆ ให้กับคนในชุมชน ป้าแอดเป็นคนที่ดูแลผู้สูงอายุ เยาวชน และเป็นคนที่รักใคร่ของผู้คนในชุมชน ป้าแอดเป็นคนที่พร้อมแก้ปัญหาต่างๆ ให้กับชุมชนนะคะ เพราะป้าแอดอยู่กับชุมชนมานานค่ะ ดิฉันนางสาวโศภณิศณ์หอมชัยแก้ว สวัสดีค่ะ